สวัสดีนะครับทุกท่านเดี๋ยว วันนี้จะพาสาวลาว
มีป่ามีบ่หัวปลา
มา หาปลากินกันนะครับ หาปลากินกัน เดี๋ยวจะเอา
โอ้เธอเธอมันไกลสิเข้ามาเธอแล้ว
เอามองลงแล้วก็
นี่นี่หัวปลา
ตอนนี้เพิ่นยกยอเพิ่นดูว่ากุ้งนะ ปกติอะถ้าอากาศร้อนๆนะครับ กุ้งมันจะมารวมตรงร่มนี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้มันอากาศอบเย็น น่าจะไม่ได้นะ แต่ว่าก็ลองทำกันดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาแหออกครับคุณเลย นะครับท่านเดียว ผู้เธอจ๋าควบคุมให้หน่อยนะ
โอเค
จ้าจ้า
ลองเบิ่งเนาะ
ปัวปัวปัว
ตื่นเต้นจัง เต้นหนักมาก
เธอมันคือบุมาหาซันเนี่ยเธอ
มันกลัว
ต้องไว้อีกสักอีกสักหน่อย
มันกลัวเธอจะเอามัน
บุมาหาลูกไปไปไปหาซันนี่จะมาหา โอ้มันหามันไปทางนั้นเลย
ถึกใจคุณเพชรอย่างใหญ่ โอ้โหมันไปกินอันนั้นกินห้ามมัน
ล้างล้าง
ห้ามนึงก็ไปซื้อเจ้าลุงสีบ่หรือว่าห้ามอันนั้นเอาเอง
อืมนี่ สั่งเอาจากเวลาเราไปสีเข่า
เออ
เอ่อแล้วก็สั่งเพิ่น
ย่อไหมเธอ ไรบ่
ได้แล้วเธอ ได้แต่ปลาชิวสามตัว
<laughs> เอาเอาไว้สักพักก่อนเดี๋ยวพอแดดฮ้อนๆจักหน่อยยังมายก
เออนั่นนั่นเนาะสุ
อ่ามันจะมันจะหลบแดดแล้วมันจะวิ่งเข้ามาร่ม
ถ้าอากาศร้อนเลยแห้งมาอยู่นี่แหละเนี่ย
ๆใช่มันจะมาเข้าร่มนี้
อ่าแบบบัวร้อนอย่างนี้นะอากาศมันจะดีแน่นอนเรื่องวันนี้
<laughs> วันนี้แล้วโอ้ แต่ว่าอีกสักหน่อยแหละสักพักนั่นแหละสักพักไว้
ทางทางเด็ดเลย
ฮะ
ทางใส่เด็ด
อ้าวแล้วคุณมาคุณบอกเอามา
เพิ่นปั้นรถไปมาอยู่
ลืมละ ได้ปะ
ยัง
จะไม่ได้ประตูเลยปะ
<laughs>
<laughs>
เฮ็ดให้เสียหน้าได้ปลาบ่อนี่บ่
ปลาเยอะจังค่ะ
ย่ามบ่อยากได้นะยกลิ้นนะเต็มสะดุ้งนะปลา
มา เออ ต้องอีกสักหน่อยเพราะว่าวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน
มันจะเอานะมากั้นในหันแล้วได้ยินกับมัน
บรรยากาศมันดี
เนี่ยแหละเดี๋ยวสิกั้นแล้วก็สิเอาแห
จะ
เดี๋ยวเนาะมาเข้าแล้ว
แหจัดเลยนะเอาลองเพิ่งจักบาทดู
นี่มันสัญญาเหรอ
ให้มันตื่นเต้นจากบ้านเหมือนยอดยอดเหรียญมานี่น่ะ
เออ
<laughs> ปูนมันดุบดับอยู่ข้างหน้าปูน
ใส่เธอ
ดึกอย่างใหญ่ขนาดเนาะ
โยได้ มาเดี๋ยวแหดักไปมองกัก
ใช่ คุณเอาถังมาด้วย
ว่าคนที่ลงมองได้
นั่นแหละ
เออ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็ต้องได้ใส่ถังคือเก่าอ่ะเอาพร้อมเลย
อยู่เซ ทางมาอยู่เซ ทางอยู่ไกลบ่
เธอบึงนี่
เตรียมให้พร้อมเลย
อืมเห็ดบดเห็ดบด
มันจะทางละ
ว้าถืออยู่เจน
<laughs> มายั่ว
คักคักคัก
ปวดปะปวดปะ
สุดยอด ฉันจะขี่โอนซาฉันเห็นโอนซาแล้วตอนนี้
เหมือน เหมือนจะรู้เนาะ
โอ้ คนนั่นหนึ่งเพียงของข้าวนึงสิ
<laughs> ไม่ได้ลึกเลย
คิดว่าลึกเพียงแอลพี่ได้
ฮะ <laughs> ตรงนี้มันเคยเป็นทุ่งนาเก่า มันเคยเป็นทุ่งนาเก่าแล้วทีนี้ ทางข้างหน้าโน้นนะมันเขาเทดินถมทับแล้วน้ำมันไหลออกไม่ได้ มันไหลไม่ไม่คล่องก็เลยทำเป็นเลี้ยงปลาเลย
มองขาด
โอ้มีปลาตัวอันตัวเหลืองๆนะ
ปลาทอง
ทำเลี้ยงปลาดุกมันมีมดละกะ
ฮะ
ปลาดุกเลี้ยงบ่ได้
เร็ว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 ถังแล้วเดี๋ยวปลามันไป ติดบ่ได้นี่
ว่ายังหันได้อีกนะพี่เอก
ฮะ
มันมันถึงอีกแล้วค่ะ
นี่เลยนี่เด็กเต็ม
ผู้สามโตพูด
ดูนะ ปลาทองไว้นั่นน่ะนี่นะ ดูนะ
อ๋อพอแล้วมาต้องพ่วง
<laughs> บ่ต้องคว้างเลยเนาะ
พ่วงพอแล้ว
เร็วเร็วเร็วทำเลย เดี๋ยวปลาหลุด
ไปเอา ไปแล้วนะเด้อ
ลงหน่อย มันไม่ได้เลิกมันเพียงของเข้า
ลงมาเลยลงมาเบิ่งเลย
ไปไปเอกทายมากไอเดียไปป่า
ได้ปลาสดๆแล้วได้ปลาสดๆแล้วจ้า
เพชรเพชรมาถ่ายคลิปก่อนเพชร
เดี๋ยวก็คุยกันเย็นค่อยกลับ หรือนอนนี้ก็ได้มื้อนี้ แรงนอนนี่ก็ได้
โอ้โห
อืมนอนนี่เลยแรง
นอนเลย
เมาจริงเหรอมือเต่าเห็นมาแต่เต่า
เอ๊ะไปแล้วบ่ ไปแล้วไปแล้ว
เรา
เอ๊ะมะม่วงบักใหญ่
<laughs> ลงเลยเพชรลงเลย
มะม่วงบักใหญ่
ใช่ล่วง
ลงมาลงมา
ก็ลงเลยเห็นเพียงหัวเข่าเลย
ไม่ได้ลึกนะสามพันหนึ่ง
ใส่มองแล้ว คุยกับแม่ถูกคอมากเลย
<laughs>
แม่นิสัยดี
ใช่คุยมวน
เหมือนพี่พี่ก็เหมือนนิสัยดีนะปกติแบบคนที่แบบบ่ฮู้จักกันแบบว่า
อืม <laughs>
เขาเจ้ามาในเฮือนแบบแบบนี้ค่ะคือซุมข้อยเขาจะจะยิ บ่ได้จะในหัวเข่าเขาสิเต็ดคือเก่า
เออ
ดังไฟอะไรเผื่อสูดังไฟหันบักแปดชั่วโมงเลย
ใช่แหละว่าสิไปดังไฟดอกตัวเอง
<laughs>
ตัวเองสิไปดังไฟดอกตัวเอง
ดังอยู่นอกพี่โดด
มีตัวใหญ่ๆปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่นี่อยู่พี่มันถึกแล้วนี่ฮะ แม่น ลูกพี่อยู่พี่มันถึกแล้ว
อะเด ได้แล้วพุ่นคูบแล้วพุ่น
คนเสื้อดำหันเป็นสะใภ้ประเทศไทยเนี่ยโอเคแล้วนี่
ได้อยู่ได้อยู่ยาย
หากินเป็นบ่
เออ
หากินเป็นบ่
นะเพชร
เป็นได้
นะเพชรหันมาหน่อย
สุดสุดเย็ก
เอ้ย
บ่
โอ้ยสายงูกว่าหมูเลยสายงู
ลาวหันบ่แม่นสิเว้าดอกนี่เอ้ย
ฮะ
อันช่องอันช่องกวางกว่าเอ้ยว่า
เออไม่ก็ช่างแต่นะ
อันนี้ระเบิดชงบ่เรียนนะอันไปช่วยมันรับจ้างไปเรียนงานชาวโวยนะไปเรียนอันไปรับจ้างอะแบบ
ต้มลอง
โอ้มอง
มองในนี่ก็ได้ปลากินอยู่ว่ะ
เออ เออ
จัดไป
โอ้ยสาวอยู่กว่าหมูเลย
คือคือคือแล้วลูกพี่
ชอบมาก
ลูกพี่คือแล้ว
ชอบมากเลย
บ่ได้ขว้างแห่ซ้ำเนาะ
เออ
เออเนาะ
ว่าสิเห็น
ว่าจะหวานไม่ได้หวานแล้วได้
เก็บแล้วพ่อเราบอก พ่อเราบอกคือเก็บแหละ
พอแล้ว
พอแล้ว
อ่ะ
เยอะไหมคะ เยอะไหมคะ
เยอะไหมต้องมาดูกัน
เออมาดูกันสิคะเยอะไหมคะ
แม่ไปฮอดพาแม่ไปเบิ่งภูเขาเด้อสาวยูเด้อ
จัดไปมาเลยค่ะคุณแม่
จัดไป
กับผู้หนึ่งและค่ะคุณแม่ไป
ไปไปไปงานดองนี่บอก
จะไปต้อนรับ
ไปงานดองแล้ว งานดองเจ้า
เอาสมมุติสมมุติซื้อ
ใช้ไทยบึง อ๋อ
ที่พ่อกินบ่ซ้ำ
โอ้
นี่ปลาเยอะแยะมากมายเพราะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
หืมจะเจอบอนี่แห่งนักนี่
สวยนะ
จะเจอบอเทิงนี่เจ้าแห่งสิตื่นเลย
เออ สวยแบบธรรมชาตินะเนี่ย
บ่เทิงรุ่นปลาทองอะไร
อ่า
อืม
ต้องมั่นใจ
มีแต่แบบรุ่นนั่นแหละ
สวย
มั่นใจสวยมั่นใจ
นั่นแหละ
แม่แม่สวยสวยลูกแม่นสวยแบบโบแต่งเลยนี่
อืม
เออแม่
แม่น
สวยไม่สวยเราต้องเนียงแหวนแล้วก็สวยกว่า
สาวยูแบบธรรมชาติเลยสวยแบบธรรมชาติเลยสาวยู
คนนี้บอ
เฮ้ย
สาวยูก็สวยคือกัน
สาวอยู่อืม
ขอบคุณมากๆจ้ะ
บ่สวย
จ้า
คันบ่สวยเอกกี่บ่พามาดอก
กลับไป กลับไปทึกเล็กแล้วกลับมาใหม่
เออ
ว้า
ทึกหวย
โอเคโอเค แน่เป็นหาปลาหาอยู่
โอ้คักขนาด
อืม
หากินแล้ววะ
คักขนาดจิโอ้ยคักคัก
แต่เสียอย่างเดียวบ่มีภูเขาอยากอยู่ก็ได้เนาะ
มีตัวใหญ่
โอ้สุดยอดสุดยอด
อยู่ได้คือกัน อยู่ได้คือกัน
เนาะ
อืมคำว่ามันคล่องกันแล้วก็อยู่ได้
อ่า แมน
อืม
ไปเราไปก่อไฟหลังจากนั้น
คอยชีวิตก่อ
หลังจากนั้นก็
เอาก่อไฟ
เอาปลาไปเผา
ไปไปไป
เผาปลา
เผาปลาเมื่อเผาปลาก็เอา
ไปแล้วไป
คุณนายกระเป๋า
ส้มตำ
แล้ว
ด้วยคุณนาย
เก็บมะม่วง
เลย
ดังอยู่ข้างนอกคุณ
นะ
อ่ะ
โลดไฟหา
เอ้ยมะม่วง
อ่ะ
น้ำฉันกินบ่
ไป
อ่ะเดี๋ยวเขาจะของไป
ไปกออยู่ข้างนอกคุณโลด
ยันไม่อยากกิน
เปิงปลาได้เห็นแล้วบอมกีนี่ปลา
เห็นแล้ว
อืม
หนูถือของหนูไปหานั่นเนี่ย
มา เออเมื่อยเมื่อยเนาะ
ตั้งแต่
เมื่อยกว่าหมู่เนาะ <laughs> ไปไป
นี่บ่แย่ไข่มดแดงบ่
เมื่อยก็โม่เมื่อยก็โม่
นี่บ่คลิปแย่ไข่มดแดงกันบ่
เออเอา ไปตอนนี้เราก็ไปเตรียม
ไปแย่มาแล้วยิบโลดนี่บ่ช่วยโลดบ่
ยิบเลยเลย
อ่าหา ไปก่อไฟก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวไปกิน
เปิดน้ำใส่โอ่งหรือยังอะปีน่ะ
อ่ะโอ้นี่ยังจ้ะ
นี่บอก
ไป เดี๋ยวเปิดน้ำล้างอยู่
บักไงบุญทีมคือสิหลาย
เดี๋ยวไปเฮ็ดกินนั่งกินกันเล่นๆนั่งย่างกันหน้าบ้านเนาะ
เฮาอันนั้นนะนะเฮากลัวแล้วเลยเปล่า
บราซิล
ปลาซิว ถ้าแดดฮ้อนๆน่ะ กุ้งสิได้เทื่อละถ้วยเพิ่นได้อยู่นี่ได้
เธอเอาขึ้นให้ได้เด้อตัวนี้ เธอขึ้นให้ได้เด้อตัวนี้
<laughs> ป้าไว้หั่นก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้ากลายไปกันมาเขาเจ้ายกเอายกกิน ญาติพี่น้องนี่แหละย่างกลายไปกลายมาเท่านี้บ่บ่มีหยัง
เสียดายนะกันเอ้ยกินปลาละโวไข่ปลาละโวจะให้ให้มุดมีไฮเบิร์นเนี่ย
แห่งเราะเนาะนี่ครับ ตอนนี้ก็
ดัง
อ่าปิ้งปลาอยู่นะฮะ
นี่
นี่
มาให้คือ
ปิ้งปลา ส่วนทางนี้แม่กับน้าเพิ่นไปซื้อกุ้งมา กับปลาหมึก
แสนไป
กุ้งกับปลาหมึกเลี้ยง นะ
เส้นปลายปลายปลาย
รับร้านสะพ้าย
รับหลานสะใภ้เอ้ยเอาอีกแล้ว
นี่
อะไรอะไร
มามา
คือกันขนาดนะ
คนละข้างค่ะ
ไปอยู่ ไปอยู่คนกลาง
บิด
ช่วย
อืม
สวยมากเลย ลูกสะใภ้คนที่สองค่ะ
อืม ถือใจ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนจะได้มันถ่ายคลิป
ไม่จระนาง
เออนี่เพิ่นก็เอาปลาหมึก
แล้วไปทำไมกัน
เพชรเอ้ยใส
มือพระ
ปลาหมึก
บุญมือพระ
ว้าวหนวดมึกใหญ่หนวดมึกยักษ์
ใช่พี่ใช่
มีกุ้งนี่ เนี่ยแม่กับตาเพิ่นพาน้ำเพชรไป ไปซื้อใส่นะไทยฟู้ดบ่
ไทยฟูด พาเข้าอยู่บ่เข้าเมื่อกี้ไทยฟูด
เอาไปซื้อตลาดบ่
ซื้อตลาดตัวนี้
อ๋อ
อยู่เนื้อหมูมันซื้อไทยฟูดเมื่อกี้
อืม และนี่ก็เป็นของหวาน อันนี้ของหวานอีกอย่างนะกระสวน เอ้ย
เอากินกินกิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บอกอันนั้นเพชรเอาอีบ่หน้ามาท่าน
อืม
บ้านเฮาแพงขนาดได้คนว่ะอย่าพูดถึงแพงเก็บเอา
กินอ่ะกินอ่ะ
ค่ะ ไปใส่เฮา
อย่าแพงอย่า
อ่ะเรื่องซะบ่ไหน
เลยซอยเลยเนี่ยหรือว่า
ไม่ไม่เธอเธอล้างก่อนแช่น้ำก่อนค่ะ แล้วก็
ใส่น้ำเกลือเนาะ
ค่ะแช่น้ำเกลือก็ได้
โอเคไป
กุ้งก็แช่เลย
ตอนนี้อ่าคุณ
ไม่รู้จะซื้ออะไรทานลูกกินลูก
อ่าคุณปุ้ยเขาไปเอาส้มตำนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำกิจกรรมกันปูปลาปลาหมึกนะครับ ตามอัตภาพเนาะนะครับ
อ่าน้ำเพชร
นานๆจะได้พามานะครับ มาชมมาเล่นบ้านนะ ก็ต้อนรับกัน เข้าเซเว่นอีกแล้วบ่คักอยู่บ่
แล้วก็
คนอีหยังมักประตูดึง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 ย่างเข้าย่างออกอยู่
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้อ่า คอยกับแอนน้ำเพชรพากันห้อยพี่เอก ขึ้นบันไดเลื่อนลงบันไดเลื่อน
เออแบบ
อะไรฮะ
กระโดดกระโดดขึ้นเกือบหงายแต่ละคนโอ้ยตายเลยวะ ขึ้นบันไดเลื่อน แล้วเอ้าวะ
ข้าง ข้างหน้าพาคือรีบมีหวังเลย
แม่น
เออ
กอดกับดักอยู่หันแล้วบ่ไป
อ่าเลยไปไหน
เออแรบผักบดเลย
ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้อ่ะอ่ะ
โอ้ อะไรพอฮะ
ดูเจนพกลาคาเชื่อ
โอ้ โอ้โอ้โอเค
อ่ะเธอ
มามีกุ้ง นี่ครับนี่กุ้งอ่ะขอบคุณนะครับคุณน้ากับคุณแม่นะครับ
เออ
เดี๋ยวเราจะ
ของหวานค่ะ
จ้างกันเอ้ย
ของหวานประเทศไทยค่ะ
โดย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 
ปิ้งกันก่อน
ค่ะ
เผาปลา
เยอะแยะมากมาย
โอ
ลองชิมดูค่ะ
ชิมชิ้มชิม
อืมของออกแดนมันเนาะพี่เอก
อ่ะ มีของหวาน
กัดดักเลย
กัดดักเนาะ
เออ
เข้าไป
เอามา
นี่ถ้วยก็มีเลย
ลองกัดดัก
ถ้วยก็มี
จนปันละตรง
กัดดากเลย
กระดากเลยก็ได้เอาเอาเอา
เลือดเอาค่ะพี่มุ
เกรงใจ ใจโอ้บัชื่อบัชื่ออะไรก็อยากว่ารถเราจับใช่จับใช่แล้ว
บ่อยากสดบ่ใส่น้ำแข็งว่ะ
เบิ่งเอา
<laughs>
ยัง
เอามาแล้วบ่
เอเคลมันขนมมาสั่น
เออทิมเลย
ไป
อืม
น้ำเช้าเช้า
เพลงเนี่ย
โอ้นี่ก็เอาน้ำมาเพื่ออันนี้ก็ส้มตำ
อ่าทำไมเยอะแยะมีแต่น้ำ
เอาน้ำ
โอ้เยอะแยะ
มา
มา
เป็นไรหรอก
ว้าอาหารวันนี้ทำไมเยอะอ๋อคือ
โอ้ยขอบคุณจัง
อืม
ตอนรับดี
ทำไมต้องเพชรเมื่อเมื่อนี้ที่เราต้องวางแผนใหม่เลยนะ
<laughs>
ก็ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่ได้ได้แบบนี้นะ
บ่ได้บอกให้น้ำเพชรบอกว่าน้ำเพชรเลือกเอาเลยขนมแม่เกรงใจเอาเลยเอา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 พวกกาเอาระบาดนี่
เออรีเลย
โอ้ยแล้วคนยังให้จับเอาเลยว่ะ
นะฮะ เดี๋ยวเอาโต๊ะ
เกรง
จับเอาเลยอยากได้อะไร
มาใส่อีกบาทหนึ่ง
ถ่ายรูปก่อนหนึ่งบาท
ฮะไปยกมาบ่ ไป
เดี๋ยวโต๊ะมาดีกว่ามันโต๊ะคือน้อยแต่หน้าคลองมันคือเต็มเลยฮะนะ
กินอยู่เตียงพุ่น
มันมัน
จัง
ของอย่าเต็มหมดแล้ว
มันแดด
บ่
มันแดดบ่
เออ มันแดด
ตรงนี้ห่มไหม
ยุกนี่แหละผมค่ะ
นี่บ่ห่มขามมันบ่ หน้าเฮือนฮอนบ่
อยู่นี่แหละพี่เอกเออค่ะอยู่
อากาโต๊ะอี
นี่บ่
นี่แล้ว
ตัวนึงเนี่ยอยู่ในหัวแม่หันนี้เห็นว่าโต๊ะหันนี้อยู่
เออเออเดี๋ยวไปเอาโต๊ะมาอีกก่อนของหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง
เยอะแยะมากมายต้อนรับมาอย่างดี
มาวันนี้เจอสาวน้ำเพชรยกโยวันนี้ ฟืด อืด
อ่านี่กุ้งอีก
โอ้โห
เยอะจังเลย
ไป
เยอะเยอะเยอะมากเลย
เอาไหมเอาไหม
ตั้งให้เนี่ยปุ้ย
ใส่จังสีเลยดิ
มาทุกท่าน ได้เวลากินข้าวกันนะปิ้งไปด้วยกินไปด้วยนะครับก็จะมี นี่ครับผักแล้วก็มี ส้มตำนะครับส้มตำแล้วก็เป็นแคบหมู แล้วก็ปลาปลาย่างนะปลาในบ่อเราแล้วก็ไอไก่ทอดนะครับ ส่วนที่เหลือปลาหมึก หนาเพิ่นไปย่างเอ้ยลวกให้อยู่แล้วก็ กุ้งอันนี้กุ้งสดเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเพิ่นจะลวกไหมลวกแล้วยำหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะก็กินกันไปเล่นกันไปนี่แหละนะครับปิ้งไปด้วยกินไปด้วยนะครับ เอาแซ่บๆนะ
กินข้าวเที่ยงด้วยกัน
สวัสดีสวัสดีนะฮะทุกท่านโน่นทางพุ่นก็ปิ้งนะ
บ้านพี่อีก
โอ้โหอาหารเยอะแยะ
มาเลยบ้านนี้จัดมุมกว้าง
ไปใช้มามามา โอเคแล้วปะ เอาแล้วก็ใส่
เอาอีกแล้วบ่เอามาตาย
เอามา
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวเห็นนี้
ไปกลัวชั่วเมื่อ
เราลวกปลาหมึก
ไหนแก้วของใครของใครเอาอีก
ไปดิ เอาอีกว่าเออเอาอีก เอาจานไปใส่
ฮะ เอาอย่าง
จานน้อยไปซื้อนี่เด้อตักไปเสีย
โด เอา เอามาดามไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปมาให้เรา
เอาไปเอาอยู่ใช้แล้วประกาศจอง
จับ
เอาอยู่หนองเลย ตอนเธอตึกกระดุ้งกันเด้
ใช่ เจ้าปลาเฮาบ่มีเนาะ
เธอแถว โอเคแล้วกินอื้ออื้อแม่
เออกินเสือตำหุ่งเลยก็ได้เนาะ นี่เสือ
กินกับตำมะฮุ่งโอ๊ยเธอต้องนั่งข้างแล้ว
อยู่ได้ถ้วยจานมันมีแต่ถ้วย หนึ่งวันก็ได้
อืม เอามาเด้อจ้าเอามาเด้อจ้า
อืม
การนุ่งเครื่องไม่สุภาพเลย
มาครับมาครับกินข้าว
ฉันเปื้อนตม เพชรถ่ายรูปมา หากองงามๆกองไผ่
ได้ทะเลมาเขาจะมาชิมาเลย
บอกห้าเอ้ยท่าเขา
อืม ไป
กล้องงามๆดิกล้องเคยบ่งาม
ผมมี จาน
เอาละเอาละ เนี่ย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 
ขอบคุณ
อ่า กินนะมันฮ้อนกินอ่ะ คือทำทำไม
เจ้า
ตัวแม่นตัว เดี๋ยวสู้จ้ะ
พี่
สามสีบอก
ไปปั้นเงินไทยกันไหนกินเนาะไทยกันอย่าบุญห้วยลูกอันนี้เขาบริกินปนกันมันจะแรงแน่นิดนึง
สอง ฮะ
นี่แหละ แซ่บดี
ถ้าปนเขามันจะบ่นะ พี่นั่งกลางเลยค่ะคุณพี่
ถ้าปนมันจะไม่อร่อยเหรอ
เออถ่ายเอา
เออปนมันจะเป็นหวานหวาน
อืม นั่นแหละมันกินในหลายพอกินในหลายแล้วมันก็เมา
ถ่ายเอารูปน้องให้ฉันหน่อย
พวกน้อง
น้องสะ บ่งบอกว่ากินปิ้งปลาที่น้องสะ
<laughs> ไปกินปลาอู้หนึ่งวันที่หลายเลย
กำลังมาแล้วแมงวันตอนนี้
อืม
โอ้ผีมันเยอะมาก
โอเคบอ
ขนมจีนขนมเส้น
ถ่ายรูปมาบัดนี้ให้ได้ครบทีม
มาใส่
จ้า
เข้ามา
กินเลยลุย
เข้าโทรศัพท์
ฮะโทรศัพท์ค่ะ
คุณ
เอาคุณพี่
เขาอยู่นี่
ใช่
คุณ
เอ้ย
ให้ใช่ให้ให้บอกให้ค่ะ
มาทายทายประเดี๋ยวบ่งามบัดนี้อีกแหละ
บอกงามบ่เป็นอย่างอื่นบ่ติ
นั่งเนี่ยได้เขาจีถ่ายเองก็
อะไร เอาบัดนี้แล้ว
เบิ้งเข้าใจฮะ
เอา
มาได้บ้านนี้เลยถ่ายรูปแล้วก็กินได้บ้านนี้
บอก กินเลยบ่ลงมือแล้ว
กินแล้วเอารถเลย
เดี๋ยวยายเนี่ย
ตะตึงด้วย
ยายได้สั่ง
มีกระติกเด้
หึ
กระติกเด้
ที่กี่เด้
เจ๊เธอปีท้องพูดเหรอ เห็นเห็นโอ้เขาอีกมา
หึ
ก็เลยช่วยทีทีวีเอาส่งลงไป เอ๊ะ
ข้าว
แต่มันเคย นี่ไงสวยหน้าเหมือนกันเลย
นี่
เข้าบ่คักได้เข้าบ่ค่อยเข้าหน้าแซงนี่นี่
เหมือนกันเลย
เขาค่อยมารอบนั่งเข้านะแทบใส่พี่
เข้าหน้าปี
แซ่บหอมอ่อน
ให้เข้าหน้าแซง
ใช่ไปจัดเหรอ
มากินข้าวเด้อจ้ากินข้าว
ขอบคุณค่ะ
ข้างน้ำลวกอะไรยายมาชิลวก
ชุดชุดเด็กเลยแบบนี้
ไปคนได้เล่นกับเพื่อน
มากินข้าว
มา
เอ้าแม่เด้
เดี๋ยวมา
มาแล้ว
คุณแม่คะ
โอ้คนทน
มาเด้อยาย
มาจ้ามาจ้า
ปักตัว
โทรศัพท์แกกินได้ไหมนี่
บ่ได้
ได้เหรอ
เธอต้องกดรหัสเข้าไปก่อน เธอต้องกดรหัส
รู้จักวิธีกินไหมนะ
ส้มตำอย่างเนาะ
มันได้ยายจักเสร็จเลย
ไม่รู้จักว่ากินยังไง
เอาเพียงเอกเอาเพียงมา
มาจ้า
เอาพักห่อเอาพักห่อเอามามามาพักห่ออ๋อทำกิน
เออ กิน อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เธอ เอากุ้งใส่แล้วเอาส้มตำเอาอะไร
กุ้งกินได้เลยบอก
เออนั่นเลยเอามา เธอจะเอาไปไหน
ฉันก็ไม่รู้
ฮะ
ฮะ
เอาเกียงเงินแม่
เสียงอยู่พูด
ดูดิแม่มาเลย
ใช้ใช้ใช้ถ้วยบอยนี่
แบบเต็มเต็ม
เออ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 เธอนี่ก็ห่วงแต่ลูกนะ
เธอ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 ไปไหนเธอก็ห่วงอย่างเดียวเท่านั้น
เข้ามาเข้ามาค่ะ
คนอื่นจะทำอะไรฉันก็ห่วงลูก
อันนั้นคือบ่ใส่น้ำตำหุ่งเลยบ่คือบ่ใส่ตำหุ่งเลย
นี่บอก
วางในนั้นเลย
วางในนั้นเลยใส่ในมะละกอเลยก็ได้ค่ะลูกค่ะ
นั่งนั่งค่ะ
เอาเลยค่ะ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 
แท็กซี่ไหมคะคุณแม่
ใช่
วางนั่นเลย
นั่งค่ะ
และฉันจะสอนวิธีให้พวกเธอกินกินแบบนั้น
สอนให้หนูรับประทานด้วยนะ
มันจะแซ่บได้ยังไง
จุ้งจุ้ง
จุ้งจุ้ง
เหงื่อเตงเหงื่อเตงเลยละวะประเทศไทยละวะ
ยายเอา
ใช่แม่เพชรกลัวมันงาม
ขอบคุณค่ะลูกค่ะ มันบ่พ่อเป็นเมย์คันทีคัน ลองถามพี่เอกเธอดูถ้าฉันกินอ่ะ
หมักมวน
ก็อยู่นั่นแหละ
หายเลย
อยู่มองนั่งคุณนะ
บอกพี่เอก
อยู่มองนั่ง
คุณแม่ก็ดื่มเยอะไหม
อยู่มองนั่ง
เป็นบางครั้งบางคราว
ถ้าปีใหม่ล่ะ
มาอยู่ใต้ใต้โต๊ะนั่ง
ถามปุ้ยดู ปีใหม่เป็นยังไงปุ้ยแม่กี่หลัง กี่หลัง
โอ้น่าไม่ท้วน
นับไม่ถ้วน กี่หลังบอกมานับไม่ถ้วน
น่าไม่ท้วนอากินเอา
ฉันไม่ไปบ้านเธอ
เอาแค่ว่าไม่นกไม่เลิกล่าเดี๋ยวเราคนหัน
แต่ละคนต้องปุ๊บก่อน จบ
ใครกับคนพี่พี่บอก
อะไรผักเธอถ้าไม่ไม่ใส่จานนะคะผัก
เอาผักสิ
จานเหมือนบอก
ก็ได้สิได้เว้าลายกว่า
เก้าจะได้ลายจะได้เว่าลายกว่าเก้าแล้ว
จะเห็นคนโดดน้ำวันนี้
มันบ่ถึง
น้ำตื้นๆเป็นน้ำลึกนะ
มามาคุณพ่อ
มันสั้น
นมนม ลง
จานละหมดแล้วละปุ้ย
ยังมีเออมีแต่ถ้วยกับจานหมดอ่ะ
หมดแล้ว
อ๋อ
มานั่งเลยค่ะคุณพ่อ
เออคุณพ่อไม่กินค่ะ
ต้องมีรูปอีกนะคะต้องมีรูปอีก
เอาพ่อ
เดี๋ยวคุณพ่อก็กิน
ถ่ายรูปมาเองนะ
ใจเย็นๆ
ได้ได้เดี๋ยว
คอยแล้วก็นั่งนำกันเฮียงกันนะ
จะปักโป่งเรียน
ไป มันไม่ใช่นี่ อยู่ไหน
ที่กุ้งดิบเลยเนี่ย
จุ่งดิบเหรอ
แซ่บเลยเนี่ย
แซ่บ
ห่อสิห่อห่อห่อ
โซดามากินเนาะ นะน้ำเพชรกินสิคะลูกสาว
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ห่อสิห่อสิ
ค่ะ
มันถึงจะอร่อย
กันนังกัน
ห่อห่อ
นังแค่นี้แล้วบ่อยากลุกเลยบัดนี้
เอานมจีนน้ำมันตำหุงน้ำอันนั้นน้ำ
บ่อยากเมื่อบ่เมื่อได้
อืม
เออหลายๆอย่างห่อ
บ่
บ่ต้องเมื่อ
เออ
เอามืออะไรมา
ปาร์ตี้เลยครับ
บ่เมื่อบ่เมื่อ
ล่าสุด
ฉันให้จะได้กินเบิ่งเซลสิ
ล่าสุด
ล่าสุดไม่อยากกลับ
ลองเบิ่ง ไม่อยากกลับแล้วตอนนี้
ต่อ ต่อไปพาสปอร์ตเลยอยู่ต่อเออ
มันเป็นยังอยู่เลยหนึ่งเดือน หนึ่งเดือน
ล่าสุดไม่อยากกลับ
โทรบอกแม่เดี๋ยวนี้เลย
ไปต่อไปพาสปอร์ตเลยไปดิเออ
ล่าสุดไม่อยากกลับแม่โทรมาแล้วนะ
คุณแม่คะ
ไปจ้ำพาสปอร์ต
ไล่สดให้แม่ดูสิไล่สดให้
ว่า
แม่
แม่ดูเลย
เออเป็นเป็นความ
เจตนา
เอาใส่
เออ
ไล่
ใส่
และ
สดให้แม่ดูเลย
ตำน้ำ
ใช่
ส้มตำด้วย
ใช่
และกุ้งด้วยปลาหมึกด้วย
ปลาหมึกด้วย
โอ้ใส่เยอะแยะไปหมดเลย
เออ
เออเวลาเวลาที่อาปากบลมกันกิน
โทรศัพท์เขาเป็นยังไง
โอ้
ของแนวนี้สัก
ก็
ไลฟ์สดไปใส่ละ
อยากว่าอยู่อาป้าเมาลูกกัน
โอ้ยจุ้ย
อ่า
ลบ
โทรศัพท์